ขอกลับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับและน้อยร้อยกวนตีนนะครับ
But trust me, I'm gon' hold that, hold that.
วันนี้นะครับพวกผมก็จะทำ
สั่นเข้าไป
ทำไก่อบปิ๊บกันนะครับนี่เสร็จแล้วป่าบะม่วงวันนี้นะครับ
แบบแบบแบบ
นี่ผมจะเสกปิ๊บขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งสองสาม เมาแล้วนะครับนี่ และมีอีกอันนะครับ นี่วันนี้พวกผมจะเอามาสักสองอันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ ท่านจอมาขุดหลุมตัวนี้นะครับ ก็จะทำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะให้ท่านจอมขุดหลุมนะครับ แล้วผมก็จะเอาซุกเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาอุปกรณ์อะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวตอนรับชมตอนขุดกันนะครับ
เอาซุกเข้าไปเลย
นี่ครับ
แต่ซุกด้วย
นี่เป็นหลุมแล้ว เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่มาเสร็จเลยกันเลยนะครับไป นี่นะครับพวกผมก็ หมักในถุงเลยนะครับผม
และอย่าง และอย่างที่
โอ้ยปิดโลโก้ไว้สีวะไม่อยากให้ดูไม่อยากให้ดูปิดไว้เออเขาไม่ได้แจก
เอ๊ะปิดไว้ปิดไว้
อันนี้เขาไม่ได้จ่ายครับใครอยากจ่ายก็เข้ามาได้นะครับ
เขาไม่ได้จ่าย
เยอะ มาแล้วมาแล้ว
ปิดไว้ปิดไว้เออเออเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นถุงพริกลาบเอาเอาเอา เอาตะกร้าไปไกลๆดิ
โอ้โห
อันนี้เขาก็ไม่ได้จ่ายนะครับผมเอาออกไปแล้วนี่
เออ เฮ้ยแหละเออสวยเอาโลโก้ออกไปละ
เดี๋ยวพี่ตามมาใส่
อย่าบอกชื่อพริกลาบสิ
เออปิดไว้ปิดไว้
ถือไว้ ถ้าใครอยากเข้าสปอนเซอร์ผมก็เข้าได้นะครับเพราะผมยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยครับ
เอาปิดไว้
มาแล้วมาแล้ว
ช่วงนี้นะครับอากาศก็มืดมืดครึ้มๆนะครับวันนี้ นี่
ใส่ใส่เข้าไปแล้ว
นี่ครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ
ไอ้แค่และและกล้องเขียวข้างลุ่มหรือข้างบนวะ อยู่ตั้งลุ่มนี่ได้
อืม
แน่ใจว่ามันจะไม่คว่ำ
น่าจะใช้เบียร์ของแต่เลย
สดชื่นเลย
เฮ้ยอย่าบอกชื่อเบียร์สิ
เออ
ผมไม่แค่ขวดแต่มัน
นี่นะครับ
โอ้ย สนุกไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
ติดเหลือง
ตัดไปดู
เดี๋ยวชอบเลย
ตัดไปดูตอนที่ไปเผาไฟเลยนะครับ
จะใส่สองตัวยังไงวะ
นี่นะครับพวกผมก็ เอาไฟเข้าใส่แล้วนะครับ
ฮ้อนเข้าไป
เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าสุกหรือเปล่าครับ ที่โลโลนี่สุกแน่นอนนะครับ
อันนั้นคือพริกไก่อะ
โอ้ร้อนมากเลยครับ เราต้องมาลุ้นนะ พวกผมก็
<laughs> และจะลุ้นเพื่อเหรอ
พวกผมก็จะเอาฟืนเข้าใส่เรื่อยๆเลยนะครับ
จะสุกหรือจะไหม้อีกอะเว้ย
ครับดูเลยจะไหม้นั่นเองนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า
เจ๊ หล่อเท่ไม่เหมือนใครสไตล์เกาเกา
เต้นดิเต้นดิเต้นดิ
ถ้าใครอยากได้เพื่อนเฟซผมก็ คอมเมนต์
Koma lima.
เห็นมาใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะแจกเฟซเพื่อนผมนะครับโสดกันทุกคนเลยนะครับ
แฮจะถ่ายจอมากับมาเยอะ
โอ้
แก้วแตก
กระจกแตก กระจกแตก
ออก
อุ้ยเอาแล้วกระจกแตกไอ้เอ้ย
โอ้ย ไม่ใส่
จะแสงมันได้เลย
กระจกแตกนะครับตอนนี้
ดูไก่ดูไก่ โอ้เรียบร้อยไก่ดิโกเฮ้ยเอาออกมาก่อนบอเฮ้ยเอาออกมาก่อน
มึงจะออกยังไงล่ะ
เอาเอาเอาไม้ออกก่อนเอ้ยไอ้แล้วมันต้องออกแล้วเจ้ามัน
ไก่นิโกแล้วครับตอนนี้
ไอ้แน่นอน
เอามันโดนไม้กันเลยแก
เออ
บ่บ่บ่โดน
ผมบอกพี่ยาเข้ามาต้องออกกัน
มันจะโดนกระจกมันฮ้อนเกินมันก็เลยแตก
เอ้ยสันฮอนว่ะ
เผาแต่ข้างหลังนี่เผาแต่ข้างนี่
แม่น
โอ้ยดำแล้ว
เขี่ยออกเลยแหละเขี่ยออกเลย เขี่ยเขี่ยไปออกเขี่ยไปออก เอาเอาผ้าปิดหน้าเอาเสื้อปิดหน้า
แรกยางเต้
หืม ข้างนี้โคตรร้อนเลย
ที่เขาน่าจะเอาลวดมามัดแล้วก็เอาฝามันมาขึ้นมาปิดกระจกไว้ได้
เออ
บ่หุ้งก่อนไง
เขาไม่บอกก่อนนะ
บ่หุ้งไง
ตาต่อไปตัดไปดูตอนที่มันพวกผมเอาออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ไม่แล้ว
นี่นะครับไก่มันก็เริ่มสุกแล้วนะครับ พวกผมก็จะเอาปิ๊บออกแล้วครับสามสองหนึ่ง
ไก่รุดเนาะกี่กำออกไก่
อ๋อ
ดี
ไก่ดำปื้ดเลยว่ะ
แหละยางเต้
ชีวิต
ตอนนี้นะครับนี่
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไก่มันก็สุกแล้วนะครับแต่พวกผมไม่กล้าออกครับ
หยุดก่อน
นี่นะครับผมก็เอาออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับพวกผมไว้ก็จะไว้ตรงนี้อันอัน
เป็นไงล่ะ โคตรโคตรหอมเลยเฮีย
อันต่อไปพวกผมก็จะย่างน่องกันนะครับ แบบวัยรุ่นอเมริกานะครับในสวน มะม่วงนะครับนี่ เนี่ยรอรับชมอีกรอบหนึ่งเลยนะครับตอนที่มาใกล้สุกเหมือนกันนะครับ
ทำไมคันแบบนี้น้ำมันไม่ออก
มาแหมหน้าแล้วแล้ว
รังเกียจไหม
หึ
รังเกียจไหม
กำลังแกะอยู่ในนะ
อันนี้อันนี้คือเบื้องหลังอันนี้คือเบื้องหลัง
ครับผมก็จะมากินรอก่อนนะครับ พวกผมจะลองมาชิมกันเลยนะครับ
มือฮัสซันมาเนี่ย
คุยยังวะ
<laughs> ลาบกอ่ะ
นี่นะครับ ร้อนมากเลยครับ นี่
ลูกลูกคุณหนูว่ะ
นี่นะครับ กับน้ำจิ้มด้วยนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ
บะโชมบะโชเลยว่ะ
อย่ามาได้ยัดอืม สลบเลย
มันร้อนนะครับ
น้ำลายเดือดไอ้เหี้ย
แต่ว่า
อ่ะก็นึกว่าอร่อย
เออ
รสชาติใช้ได้อยู่นะครับ
เออ ร้อนนะครับ
เอ๊ะ
โชว์โชว์โชว์
อืม
เออหมอ
ไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แจ็คแป๊บโฮอะ
ต่อไปผมก็จะให้เพื่อนชิมกันเลยนะครับ ตามมาชิม เดี๋ยวอะไร
อันนี้ก็หนึ่งในสมาชิกเลย
นี่ครับหนึ่งในสมาชิกนะ ลองให้เพื่อนผมชิมชิมบ้างนะครับ
ไม่ชอบหมีแต่ชอบ
ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมู
ตูดของ อุ้ยร้อน
ชอบตื่นละแต่อย่ามาเก็บไว้ให้แอบขำวะ
นะ ควักอะไรครับควักอะไร
ควักไอ้เหลืองๆออกครับเขาบอกว่ามันกินไม่ได้นะครับ
มันคืออะไรครับ
มาขำนี่กินหมดนะครับ
ขี้มันครับ นี่เลยครับ
ช่องเหลืองนี่
มีฮะ
ยัดหมดเลยกระดูกใช่ไหม
เมียหายเลย
นี่นะครับโอ้ อืม
จะเราจะเอ้ยไม่สนเลยกระดูกตูดตูด
เอ้ ย
อืม
เออ
ช่องช่องผมนะครับแหล่งเตอร์แน่นอนครับแหล่งเตอร์
เหลืองเธอ
เหลืองเตอร์
ใส่เหลืองกันตูด
อืมตูดกินได้นะครับนี่กินได้
กินอยู่ไอ้
วันนี้มากินโชว์หน่อยดิ
ฮะบ่
วันนี้
เฮ้ยป้อนหาสักอันได้ไหมเนี่ย
เออ
ฮะบ่
พี่วันดีนะครับ รุ่นพี่วันดีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ตากล้องนะครับ
อย่างเตะ
หมาไปใช้อย่างบ่ฮู้ไป มือให้กระสอบ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องผมเรามากินบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ ให้ตากล้องมากินบ้างนะครับ อ่ะมากันไป
เฮ้ยมันได้นะมาเข้ม
ให้คนลง
ถือว่าได้อยู่
นี่ เป็นไงครับ รสชาติว่าไงครับวิลเล กูด
Very good.
ต่อไปนะครับรอรอดูอันนี้ตอนที่มาสุกเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับรอดูตอนที่มันไอ้พวกน่องพวกนี้หรือว่าไก่อีกอันนี้อีกตัวตอนที่มาสุกกันเลยนะครับ ไปดูตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับน่องมันน่องนี่มันก็เริ่มสุกสุกแล้วนะครับนี่นี่มันก็เริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาออกมาเลยนะครับ อ้าวร้อนมากเลยครับ นี่สุกแล้วครับ นี่ ออกทีละอันเลยนะครับ
เฮ้ยอันแรกจองแบบ
ให้จองอันสองเลย
<laughs> อันสามอันแรก
เอาซีอ่ะผมเลย นี่นะครับ
โอ้ยอยากโวยไว้หัว
โอ้ร้อนครับ
ให้ดูได้ไง
ปาด
นี่นะครับ
เอามีดปาด
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆขี้เกียจเลย
เอาอันอันแรกขนาดใหญ่
แรกนะ
เอาไปตั้งแต่อะไรกันเลย แสงแดดมันแยงตา
นี่นะครับ
คิดเอากินไปทั้งตึงอันเลยกะ
อืม
ตึงอันเลยกะ
แสงแดดมันแยงตา
นี่นะครับ
คิดเอากินไปทั้งตึงอันเลยกะ
อืม
ตึงอันเลยกะคนแต่
ถึงอะไรนะครับ
ตึงงานเลยนะ
โอ้ยอม
ใหญ่เลยนะครับ
ไทยเมืองมาหมดว่ะแลดยองเลยเออแพ้เดี๋ยวมันย้อย
เออ
เราวะ
ก็อร่อยอยู่นะครับ
อร่อยไหมเจ๊
คิดบ่มา
ก็ต่อไปให้เพื่อนเพื่อนผมชิมเลยนะครับ จาก
เออ
เออใจเย็น
เอออันนั้นของกู
เออ
เฮ้ย
ใจเย็นเอ้ย
ไอ้ยังมาทำของมันดีวะ
ไหน
อันเนี้ยขอให้ขอให้
นี่นะครับ ของเพื่อนแล้วนะครับ
เอาไว้เอาไว้
โอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยอยู่ไหน
ไอ้จอมมันคิดเลยเอาไว้คิดมา
เดี๋ยวก่อนมันยังมันซุกเติมมันอ่ะ
สุกเละออกมานี่
นะครับ ไก่ของเรานะครับ นี่ใส่น้ำจิ้มเยอะ
ๆจะทำไมไก่
ทำไมขอให้ใหญ่วะ
เฮ้ยเฮ้ยมั่วแล้วควรนะ
ๆดูนะครับ อ้าว
อืมอร่อย
กัดไม่ได้ครับมันร้อน อืม อร่อยครับแต่น้ำจิ้มไม่พอ
มันก็ไม่สุกเลยครับ เลือดไหลเลยวะ
คิดกินว่าอย่าหมด
ดูนะครับ
ตัดตัด
นี่
มาตัดมาตัด
นี่นะครับผมจะให้ท่านเจมกินบ้างนะครับ นี่ ท่านเจมครับท่านวันดีครับ นี่ท่านจอมนะครับ
แม่
นี่ มันก็ยังไม่ค่อยสุกนะครับแต่ก็พอกินได้อยู่นะครับ
กูบอกแล้ว
นี่
ไม่ต้อง
ไปไหนครับ นะครับ
แล้ว
Bring back the summer.